ชื่อน้ำ นั่งลงท่าให้มันเห็นภูเขาพอ
นี่ครับ ดวงอาทิตย์กำลังทอแสงนะครับผม กำลังสาดส่องลงมานะครับ กำลังสาดส่องลงมานะครับ กำลังสาดส่องลงมา บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ครับผมถ้ำมะไฟ นี่นะครับผมถ้ำมะไฟนะครับ ถ้ำมะไฟนะครับเป็นที่ ปฏิบัติธรรมของพระนะครับผม เป็นถ้ำมะไฟนะครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมสดชื่นสดชื่นสวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู มาเลาะภูนะครับเด้อ มาเลาะภูเลาะผา ตามภาษาคนมักภูมักผานะครับเด้อ ตามภาษาคนมักภูมักผา อุ้ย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  ตามภาษาคนมักภูมักผานะครับเด้อ มาเลาะภูเลาะผาเด้อครับเด้อ ตรงนู้นเป็นภูผายนนะครับ ภูผายน ตอนนี้ท้องฟ้าก็กำลัง สว่างแล้วนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็สว่างแล้ว ตรงนี้ก็สวยดีนะครับเป็นหน้าผาสูงชันนะครับผม หน้าผาสูงชันนะครับ หน้าผาสูงชัน ผมก็เดินข้างบนนู้นนะครับ ผมเดินข้างบนนู้นนะครับ เนี่ยครับผม หน้าผาสูงชัน ก็เดินสนุกนะเดินเขา เดินเขาก็สนุกดีนะครับ เดินเขาก็สนุกดี ขึ้นภูขึ้นผานะครับผมอุ้ย ขึ้นภูขึ้นผาก็สนุกดี สนุกเฉพาะคนชอบคนไม่ชอบก็บอกว่าเหนื่อยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เลาะภูเลาะผา เลาะป่าเลาะเขา นี่เป็นหน้าผา เนี่ยครับผม ตรงนี้ก็เป็นหน้าผานะครับผม หน้าผาที่สูงชันนะครับ ปกติผมเดินข้างล่างนะ วันนี้มาเดินข้างบนกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับข้างล่างครับ ตัวนี้ก็เป็นยอดภูนะครับผมข้างล่างก็เป็นหุบเป็นเหวนะครับ ข้างล่างเป็นหุบเป็นเหว ตัวนี้ก็เป็นยอดภูนะครับผม เป็นยอดภูเขาอุ้ย จะปีนขึ้นตรงนี้นะครับ ปีนขึ้นตรงนี้นะครับผม จะปีนขึ้นเขานะครับ ปีนขึ้นหน้าผา เนี่ยครับผมจะปีนขึ้นหน้าผานะครับ ขึ้นไหวไหมเนี่ยอย่าลื่นเด้อ พุทโธธัมโมสังโฆอย่าลื่นเด้อ มาถึงยอด มาถึงตรงนี้แล้ว นี่ครับผมข้างล่างครับ เรามาภูเขาแค่ลูกเล็กๆอย่าเหลือลูกโน้นยังสูงๆนะครับผม ลูกโน้นยังสูงๆเขาก็มีชื่อของเขาอยู่นะ แต่ผมไม่เคยไป ผมไม่เคยไปนะครับ ผมไม่เคยไป เนี่ยครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นถ้ำนะครับผม เป็นถ้ำมะไฟนะครับ เป็นถ้ำมะไฟนะครับผม สวยมากครับผมสวยมากเลย วิวสวยงามมากเลยนะครับ ภูเขาสลับซับซ้อนนะครับผม ภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ วิวสวยมากครับผม วิวสวยมากเลย วิวสวยมาก เนี่ยครับผม เนี่ยครับ สวยงามมาก โอ้โห สวยจริงสวยจัง โอ้โหสวยจริงสวยจัง โอ้สวยจริงสวยจัง สวยจริงสวยจังเลย เนี่ยครับผม บรรยากาศป่าไม้ยังสมบูรณ์นะครับผมภูเขา เทือกเขาภูพานนะครับ เทือกเขาภูพาน แล้วก็มีภูปลีกย่อยอีกเยอะเลยนะครับผม มีภูปลีกย่อยอีกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับ นี่ครับผมสวยงามนะครับผม สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากเลย เราก็เดินตาม ซอกหินนะครับ เป็นกอไผ่ลวกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่ เขาเลี้ยงควายนะครับเขาเอาควายแล้วก็เดินเลาะ ตามริมหน้าผาเนี่ยนะครับ เดินเลาะตามริมหน้าผานะครับ เนี่ยครับ เดินเลาะตามริมหน้าผา ข้างล่างนู้นก็จะเป็นหุบเหวนะครับ หุบเหวนะครับผม แล้วก็เลาะตามซอกหินนะครับ เป็นเพิงผานะครับผม นี่ครับผม เนี่ยครับ เป็นที่เป็นหน้าผา หน้าผานะครับผม ตรงนี้ก็ถึงทางขึ้นถ้ำแล้วนะครับผม ถึงทางขึ้นถ้ำแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ข้างในนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับผม เป็นถ้ำที่ผมหลบอยู่นะครับ ที่ผมหลบฝนนะครับผม ข้างบนนี้เป็นถ้ำนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำที่ฝนหลบหลบฝนนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับผม ข้างในนี้เป็นที่หลบฝนนะครับ เป็นที่พักได้นะครับ เวลาฝนตกเวลาเจอพายุนะครับ เวลาเจอพายุเราก็มาหลบกันตรงนี้นะครับผม เราก็มาหลบกันตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ทางขึ้นที่หลบฝนนะครับ ทางขึ้นที่หลบฝน เวลาฝนตกก็จะมาหลบกัน เวลาฝนตกก็จะมาหลบฝนกันตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผม